<laughs> ไปไม่ถูกเลย
นานเท่าไรไม่รู้ที่รอเธอ ฉันจำไม่ได้
ละมุนละไมละม่อมละหม่อม
ที่จำได้ดีคือฉันมีเพียงเธอ
ใครง่วงก็นอนไปนะตื่นมาห้องยังเปิดร้องต่อได้เลยนะ
แม้นานสักแค่ไหน
อ่า แมแมวง่วงแมวนอนได้นะคะห้องนี้เปิดยว่างนะแข่งกับห้องสว
เธออยู่ที่ ใด ยังรักกันไหมฉันไม่รู
ดับเบิลทู
้แต่ที่รู้
มาร้องเพลงด้วยกันค่ะ
นอนหลังห้องก็ระวังพี่โมหน่อย
คือฉันนั้นยังไม่เปลี่ยนใ
เออ
เออใช่
อย่าอย่าอย่ากลิ้งไปทับพี่โม
จ
ขอบคุณ
นะ
ยัง
จ้าน้อง
ใจเย็น
อยู่ตรงนี้ถึง
กวาง
อย่านอนดิ้นนะค่ะนอนดิ้นนะคะ
แม้จะเหงาและเดียวดาย
เรา
ไม่ผิดใช่
คิน
ไหม
ตีกันนะอย่า
สวัสดี
ที่
ตีกัน
ครับมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ
ฉันจะยัง รักเธอ
คินร้องเพลงเพราะนะคะ
ไม่ว่าเธอกับฉันวันนี้จะอยู่แสนไกล
จำได้
ก็ยังจะ
มาร้องเพลงด้วยกันนะคะวันนี้วันเกิดเจ้าของห้องนะคะวันเกิดพี่เจี๊ยบนะคะเราจะเปิดแข่งกับ
รอยังมีความหวัง ยังคงไม่เปลี่ยนไป
สวัสดีค่ะ
ห้องสวยันหว่างนะคะเราจะอยู่กันทั้งคืนนะ
ไม่ว่าใครจะมอง ว่าฉันงม
ใครหลับก็หลับไปนะคะตื่นมาร้อง
อ่าใช่
งาย
ต่อได้นะคะ
หลังหลังห้อง
ฉัน
ใช่ค่ะ
มีเสื่อกับหมอนนะคะนอนได้
ก็ยังเหมือนเดิม
แต่อย่าที่อย่าดิ้นไปทับพี่โมนะพี่โมนอนอยู่ก่อนแล้วนะ
เมื่อเธอมีทางชีวิตไม่เหมือนฉัน
อ่าพี่เจี๊ยบคะมีคนอวยพรนะคะ
ฉันห้ามไม่ได้
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
แต่ฉันจะมีชีวิตเพื่อรอเธอ แม้วันสุดท้าย
แซยิดค่ะวันนี้พี่ดิพี่เจ้าของแซยิด
อ่าใจใจเย็นยังไม่แซยิดจริง <laughs> เดี๋ยวเขาเชื่อจริงนะว่าแซยิดนะ
เกิดมาได้เจอคนที่
คน
พี่แซยิด
ตามหามานานแสนนาน
อ่ามีคนมีคนไม่แซยิดนะคะแซวเล่นกันเฉยๆนะคะ
ทำให้รู้ว่าเธอมีค่า
วันนี้ ใหม่เอาไป
ขอบคุณนะคร
มาแค่
สิบล้านดอกั
บ
ไหน
นะคะ
ร้องเพลงให้พี่ฟังหน่อยเร็ว
จะอยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เหลือใคร
มาร้องเพลง ให้พี่เจี๊ยบคนละเพลงนะคะอย่างน้อยนะไม่ว่างมากนะคะ
โสดโสดโสด
ไม่ผิดใช่
โสด
อ่า
ไหมที่ฉันจะยัง
โสดมากนะคะตอนนี้ค่ะ
รักเธอ
โสดมากจีบได้จีบเลยตอบไวมาก
ไม่ว่าเธอกับฉันวันนี้จะอ
โสดโสดทั้งห้องเลยนะคะ
<laughs>
ยู่แสนไกล
จีบจีบเจ้าของห้องแถมฟรีแอดมิน
ก็ยังจะรอยังมีความ
โสด
ไปเป็นแพ็ก
ตอบ
หวัง
เกจนะ
ยังคง
ตอบไลน์ไวมากบอกเลย
ไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าใครจะมองว่าฉันงมงายฉันก็ยังเหมือนเด
<laughs> พร้อมพร้อม
ิม
นี่เลยนะคะต้องป้ายนี้เลยนะคะเจ้าของห้องโสดโปรดจีบ
นาน
เออนักร้องนักร้องฉายานักร้องพร้อมเปย์นะคะพี่ใหม่พร้อมเปย์นะคะ
<laughs>
พร้อมเปย์พร้อมเปย์
ใช่นักร้องพร้อมเปย์นะนักร้องก็ป้ายนี้เลยนะคะนักร้องก็โสดมากเช่นกันนะคะ
จะรอแค่ เธอ ถึงแม้ใครหาว่างมงายไม่ผิดใช่ไหมที่ ฉันจะยังรักเธอ
ต้องต้องลอง
ไม่ว่าเธอกับฉันวัน
ค่ะ ทูต้องลองดูนะ
ทูทูไม่ต้องจีบเป็นแฟนเลยพี่รีบ
นี้จะอยู่แสนไกล
<laughs>
ยังจะรอยังมีความหวัง
มันข้าม process นั้นไปเลยนะไม่ต้องจีบแล้วนะ
ยังคง
ต้อง
พี่เจี๊ยบบอก
ไม่
จีบเป็นแฟนเลย
แล้วนะ
เปลี่ยนไป
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันสิบสี่กุมภา
ไม่ว่านานเท่าไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันสิบสี่กุมภาวาเลนไทน์นะคะ
ยังมีเพียงเธอ
เออเออจีบถึงมันนานไหมเป็นแฟนเลย
<laughs>
<laughs>
เออ น่ารัก <laughs> เสียเวลาเนาะพี่
ไม่ว่าไง
ใช่
ทูจองแล้วนะทูน่ารักมากเลยนะ
ฉัน ก็
รักใคร
จะ รักเธ
โอเค
ใครรัก
อ
ค่ะแม่มดใจดีสวัสดีค่ะมาร้องเพลงด้วยกันนะคะวันนี้วันเกิดเจ้าของห้องนะคะ
ใคร เออ สวัสดี user ที่เข้ามาในห้องชานชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่นะคะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณขอบคุณพี่ไหมนะคะ ขอบคุณเสียงเพลงอันไพเราะลีโอปาดนะคะปาดไปปาดมานะคะเมื่อกี้นะคะ
ขอบคุณ Leopard นะคะและเพจนะคะ ถูกค่ะ
เอ่อพี่พี่ลีโอปาดเนี่ยฉายาพร้อมเปย์นะคะทุ่มเทไม่อั้นนะคะ
นั่น
เออ
ครับ
ไง เออ
ชงเก่งนะคะรักษารักษาเป็นบาร์เทนดี้นะคะชงเก่ง
ครับ
ชงเก่งนะคะแล้วถ้าสาเกิดปีชงนะคะ <laughs> เอาเหรอ
นะคะไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะ
ใครใครใส่ชุดนอนไม่ได้นอนยิ่งเปย์ปีเนี่ย
ไอ้
อ่านี่
ยิ่งเปเร็วนะ
นี่ไง เอ่ออ่าไม่
<laughs>
ไม่ไม่เป็นไรนะคะพี่ใหม่ค่ะใจเย็นๆนะพี่ใหม่ใจเย็นๆนะ อื
เปเร็วนะ
ไหมไหม
ม
ใครใส่ชุดนี้เนี่ย
ไหมไหมพี่ใส่ชิ้นเดียวแว่นตาไว้เออ
ฮะ ฮะ เปเร็วนะฮะ
เออโปรโมชั่นพี่เจี๊ยบดีกว่าของรัศาแล้วเนี่ย
เออมีวันพีซ
พอพอไปไปดีกว่านะคะเพลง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 นี้ให้พี่เจี๊ยบนะคะ
ชิ้นเดียว
หนูจะพยายามร้องเวอร์ชั่นแบบพี่เจี๊ยบนะคะพี่เจี๊ยบ
เออ จ้า
กรู
จ้า
ไม่เคยร้องนะทุกคนขออภัยล่วงหน้านะคะแดด
ทูรักจริงเหรอทูหรือ ทูเอาเบอร์โทรไปเลยทู <laughs> เออ
ก็โทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนไม่มีเจ้าของอะ
ใครอ่ะ
ก็โทษทีเกือบจะตีตาจอง
จ้า
ก็เต่าร้องว่าเขาโสดสิงสิงอะ
จริงอ่ะ
ก็หนูไม่รู้แต่หนูจะเอา
ก็หนูจะเอาอ่ะ
ดอดี
เออ <laughs>
หนูจำไม่ได้พี่เจี๊ยบร้องไงวะหนูรู้กันจริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยโห
นั่นแหละนั่นแหละ เออ
ก็โทษทีโทษทีโทษที
เออ
ที่ไปเสียคนไม่มีคู่ควร
เอ๊ะเอ๊ะ
ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้ามีทวงเห็นจะแย่แน่เรา อันหนูก็รู้
เออ
แต่หนูจะเอา
เออ อ่ะใช่
เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขาใช่ไหมพี่เจี๊ยบต้องแบบนี้
ใช่ใช่
รู้แต่หูเบา
ที่แท้ผู้ชายไม่ใส่อะไรเลย
บอกเขาชอบหนูคนเดียว
เออ <chuckles> สะหมากก จ่าย <chuckles>
มีแฟน
บ่ายสองเปิดกล้องนะ
หล่อดีหนูก็เลยชอบเขา
ถอดเสื้อด้วย เออ
หนูไม่รู้ เขาหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว
ทูรักพิธีกรจริงอะทัวร์เบอร์โทรไปเลย เออเอ้ยไปไหนอะแกพร้อมเปย์ไม่ใช่หรออีไหม แกมาถอดเสื้อให้ฉันดูก่อนปิดหัวนมพอไปแล้วมันไปแล้ว เออ มันต้องไปแลดห้องอื่นแน่เลยแล้วจ้ะ
พี่ใหม่ไปไหนโทษทีโทษทีโทษที
ไปแลดห้องอื่นเชื่อพี่
ที่ไปเสียคนมีเจ้าของขอโทษที่ถูกจะตีตาจองเขาเป่าร้องว่าเขาโสดสิงสิง
เจอ จริงอ่ะ
ก็หนูก็รู้ แต่หนูจะเอา
เออ
ให้มาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่ง
เออ เออ
หนูก็รู้ ว่าจริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วง
จ้า จ้า แต่งค่ะ
โทษทีโทษทีโทษที
ข้างล่างเขาแต่งงานกันแล้วนะ <laughs>
แค่แค่หนูต้องตั้งสมาธิกับเวอร์ชันเพลงพี่เจี๊ยบหนูก็เหนื่อยแล้วหนูต้องอ่านคอมเมนต์ด้วยเหรอ หนูไม่รู้ ว่ามีแฟนแป๊บหนึ่งนะตั้งสติก่อนพี่หนูก็เลยชอบเขา
เออ
หนูก็รู้
เออ จ้า
แต่หนูจะเอา
ถ
เขาบูอกเขาว่าชอบหนูคนเดียว
ก เออ
โอ้ยเพื่อพี่เจี๊ยบนะทำทุกอย่างเลยนะวันเนี้ย
เจอ น่ารักที่สุด
หนูก็รู้ แต่หนูจะเอา ก็บอกเขาว่าชอบหนูคนเดียว
เออ
หนูไม่รู้ หนูไม่รู้
<laughs>
หนูไม่รู้
ทูเอาเบอร์โทรไปศูนย์แปดสองสองหนึ่งหกสามหกสี่แปด
หนูไม่รู้แต่ตอนนี้หนูเหนื่อยมากเลยนะหนึ่งหกหกเก้าจงมานะ
โอ้ยเยอะไปสี่แสนอ่ะเยอะ
<laughs> ไม่มีทอนเดี๋ยวไม่มีทอน
แค่หมูกระทะ ไม่ไม่แค่หมูกระทะมื้อเดียวกูก็ไปแล้ว
หมูกระ หมูกระทะก็ไปแล้ว
<laughs> หมูกระทะหม้อหนึ่งพอเลย
ขออนุญาตส่งหนึ่งหนึ่งหกหกเก้าเรียกตัวเองแป๊บหนึ่งนะ
ไปแล้ว
เหนื่อยนะ
<laughs>
ตายแล้วนะ มาต่อที่พี่พี่มุกนะคะน้องนอนไม่หลับนะคะ
ใช่มุกขอแบบ
ไปค่ะ
เวอร์ชั่นแบบ
นอนสต็อปมากเลยนะเวอร์ชันพี่เจี๊ยบนะเวอร์ชันพี่เจี๊ยบนะ
สุดๆอ่ะ เออน่ารัก เออมาแล้วสวยอีกแล้ว
ยาดองยาดอง